สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่อดีตนายกรัฐมนตรีพอล คีทติ้งที่ระบุว่าสหรัฐกำลังล้อมรอบออสเตรเลียด้วยฐานทัพทหารภายใต้สนธิสัญญาออกุสซึ่งบ่อนทำลายอธิปไตยของประเทศและทำให้ออสเตรเลียเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมสำหรับจีนค่ะในการให้สัมภาษณ์กับ ABC เมื่อวันพฤหัสบดี คีทติ้งซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีระหว่างปี 1991 ถึง 1996 แสดงความกังขาอย่างมากว่าออสเตรเลียจะได้ประโยชน์จากการเป็นสมาชิกออกุสหรือไม่ซึ่งเป็นความร่วมมือด้านความมั่นคงครั้งสำคัญระหว่างออสเตรเลียสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกาส่วนที่สัญญาออกุสประกาศในปี 2021 ซึ่งจีนประณามและมุ่งเน้นเรื่องของการที่ช่วยให้ออสเตรเลียได้รับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์คีทติ้งแย้งว่าการอนุญาตให้สหรัฐแทนที่จะเป็นกองทัพของออสเตรเลียรายล้อมประเทศด้วยฐานทัพแคนเบอร์รากำลังสละสิทธิ์ในการกำหนดนโยบายต่างประเทศและการป้องกันประเทศซึ่งออสเตรเลียจะสูญเสียเอกราชทางยุทธศาสตร์ไปโดยสิ้นเชิงจริงๆแล้วออกุสเป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมออสเตรเลียทางทหารเป็นมุมมองของคีตติ้งค่ะพร้อมเสริมว่ารัฐบาลของนายกรัฐมนตรีแอนโทนีอัลบานีสมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนออสเตรเลียให้เป็นรัฐที่51ของสหรัฐอเมริกาด้วยอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวเสริมว่าการเพิ่มกำลังทหารทำให้ประเทศตกเป็นเป้าหมายจากมุมมองของจีนซึ่งตอนนี้เรากำลังปกป้องความจริงที่ว่าเราอยู่ในออกุสถ้าเราไม่มีพันธมิตรที่ก้าวร้าวเช่นสหรัฐอเมริกาซึ่งก้าวร้าวต่อพันธมิตรอื่นๆในภูมิภาคก็จะไม่มีใครโจมตีออสเตรเลียซึ่งคีตติ้งมองว่าออสเตรเลียควรอยู่คนเดียวจะดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่เรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างค่ะซึ่งโลหะมีค่าอย่างเช่นทองคำและเงินเป็นการลงทุนที่โดดเด่นเสมอเมื่อสิ่งต่างๆเริ่มสั่นคลอนตอนนี้โลหะมีค่ากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวกระโดดครั้งใหญ่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมโลหะมีค่าเหล่านี้จึงเปล่งประกายมากขึ้นกว่าที่เคยโดยได้รับการสนับสนุนจากข้อมูลที่แน่นหนาในโลกที่เศรษฐกิจดูเหมือนรถไฟเหาะตลอดเวลานักลงทุนกำลังมองหาที่หลบภัยทองคำเป็นตาข่ายนิรภัยที่ปลอบประโลมใจมาโดยตลอดราคาทองคำเพิ่มขึ้น25%ในช่วงปีที่ผ่านมาจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกที่ยังคงดำเนินต่อไป โดยปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นหนี้ของประเทศที่อยู่ในระดับสูง และการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัว นักลงทุนจึงคาดว่าจะหันไปหาทองคำมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้ราคาทองคำสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อซึ่งก็คือการขึ้นราคาที่ทำให้ค่าเงินลดลง ถือเป็นอีกปัจจัยที่เป็นปัจจัยสำคัญ อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐแสดงระดับสูงสุดในรอบ 13 ปีที่ร้อยละ 5.4 ในช่วงปี 2023 ช่วงกลางปีค่ะ ในอดีตทองคำมีผลประกอบการที่ดีในช่วงที่มีอัตราเงินเฟ้อสูง ตัวอย่างเช่นในช่วงที่อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น ช่วงปลายทศวรรษ 1970 ราคาทองคำเพิ่มสูงขึ้นจากประมาณ 200 ดอลลาร์ต่อออนซ์ มาเป็นมากกว่า 800 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนื่องจากความกังวลเรื่องเงินเฟ้อในปัจจุบันที่เงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้น นักลงทุนจึงมีแนวโน้มที่จะซื้อทองคำเพื่อปกป้องความมั่งคั่งของตนเอง ส่งผลให้ราคาปรับตัวสูงขึ้น ธนาคารกลางทั่วโลกรักษาอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำมากเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกา ธนาคารกลางสหรัฐคงอัตราดอกเบี้ยไว้ใกล้ศูนย์นับตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของโควิด -19 ค่ะ อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำจะช่วยลดต้นทุนโอกาสในการถือครองสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทน เช่นทองคำจะทำให้น่าสนใจยิ่งขึ้นนอกจากนี้ธนาคารกลางเองก็กำลังซื้อทองคำเช่นกัน ช่วงครึ่งปีแรกของปี 2024 ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคำ 483 ตัน ซึ่งสูงเป็นประวัติการณ์และสูงกว่าสถิติก่อนหน้าที่ 460 ตันในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2023 แนวโน้มนี้มีแนวโน้มที่จะดำเนินต่อไป ซึ่งจะช่วยหนุนราคาทองคำให้สูงขึ้นไปอีกค่ะ ไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเลี่ยงตอบคำถามผู้สื่อข่าว VOA ในวันศุกร์เรื่องการหารือโครงการเครื่องบินรบใหม่ของกองทัพไทยหลังจากที่รัฐบาลอเมริกันและคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาสหรัฐแสดงความกังวลเกี่ยวกับประชาธิปไตยของไทยอย่างรวดเร็วเมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าดีลเครื่องบินรบ F-16 กับประเทศไทยได้รับผลกระทบหรือไม่จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลทีมโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐตอบว่าเป็นนโยบายของเราที่จะไม่แสดงทัศนะเกี่ยวกับการส่งอาวุธที่อาจเกิดขึ้นหรือยังอยู่ในกระบวนการก่อนที่สภาคองเกรสจะอนุมัติโครงการเหล่านั้นซึ่งกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแสดงท่าทีอย่างต่อเนื่องต่อกรณีที่ก้าวไกลโดนสั่งยุบพรรคค่ะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายหนึ่งถามโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐแมทธิวมิลเลอร์ว่าเป็นที่เห็นอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยมีช่วงขาขึ้นและขาลงด้านประชาธิปไตยคุณประเมินความสัมพันธ์สหรัฐไทยอย่างไรต่อไปต่อจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจะกระทบกับความร่วมมือระหว่างประเทศหรือไม่ โฆษกมิลเลอร์ตอบว่าเขาไม่ต้องการคาดเดาเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับไทยในหลายเรื่องและสามารถทำงานร่วมกันได้ในหลายเรื่องที่เรามีผลประโยชน์อยู่และมีผลประโยชน์ร่วมกันแต่เรากังวลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นก้าวที่ทำร้ายประชาธิปไตยและเราจะยังคงแสดงความกังวลอย่างชัดเจนต่อทั้งสาธารณะและเป็นการส่วนตัวต่อรัฐบาลไทยค่ะ1วันก่อนหน้านั้นกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐกล่าวในแถลงการว่าสหรัฐไม่ได้มีจุดยืนสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่ในฐานะพันธมิตรและเพื่อนที่ใกล้ชิดซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและคงทนยาวนานเราขอเรียกร้องให้ประเทศไทยดำเนินการเพื่อยืนยันให้เกิดการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่ไม่ละทิ้งคนกลุ่มใดอย่างสมบูรณ์และปกป้องประชาธิปไตยรวมถึงเสรีภาพของการรวมกลุ่มกันและการแสดงออกค่ะ มาที่อาเซียนกันบ้างค่ะกับรายงานชิ้นใหม่จาก World Economic Forum ระบุว่าอาเซียนมีศักยภาพที่จะกลายมาเป็นรูปแบบเศรษฐกิจดิจิทัลมูลค่าถึง 2 ล้านล้านดอลลาร์หรือประมาณ 72 ล้านล้านบาทโดยการสร้างกรอบการทำงานเพื่อส่งเสริมให้ข้อมูลดิจิทัลไหลเวียนอยู่ในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างราบรื่นและต้องออกกฎระเบียบคุ้มครองข้อมูลที่สอดประสานกันระหว่างประเทศสมาชิกเมื่อนำสิ่งนี้มาใช้กับการค้ากรอบการทำงานนี้จะช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับชาติสมาชิกอาเซียนช่วยดึงดูดการลงทุนและความสนใจจากต่างชาติได้ค่ะรายงานของ World Economic Forum แนะนำแนวทางส่งเสริมโครงสร้างทางเศรษฐกิจดิจิทัลที่แข็งแกร่งให้กับอาเซียนเพื่อที่จะได้สร้างสายสัมพันธ์ทางดิจิทัลกับชาติอื่นได้อย่างราบรื่นการพัฒนารูปแบบนี้บีบให้อาเซียนต้องส่งเสริมด้านจริยธรรมและความรับผิดชอบที่มีต่อระบบ AI และเอื้อให้เกิดการไหลเวียนของข้อมูลข้ามแดนได้อย่างอิสระเพื่อรับประกันว่าการทำธุรกรรมต่างๆจะไม่ยุ่งยากก่อให้เกิดความยั่งยืนและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลภายในอาเซียนด้วยรายงานยังอ้างถึงการจัดทำความตกลงเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียนหรือ DEFA ที่ออกมาเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการพัฒนาในด้าน AI และการไหลเวียนของข้อมูล DEFA สามารถช่วยให้อาเซียนส่งเสริมกระบวนการการค้าในกลุ่มได้ช่วยปลดปล่อยศักยภาพทางดิจิทัลของอาเซียนให้ออกมาอย่างเต็มที่และสอดคล้องกับมาตรฐานสากลส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนและปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลและธรรมาภิบาลแต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้อาเซียนกลายเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลหลายล้านล้านดอลลาร์ได้นั้นคือต้องมีทักษะและความรู้ชาติสมาชิกอาเซียนต้องผุดสตาร์ทอัพและกิจการเพื่อให้มีการเติบโตและขยายทางนวัตกรรมในทุกมิติ หลายประเทศในอาเซียนเป็นแหล่งความรู้ในด้านเทคโนโลยีอีคอมเมิร์ซและวิสาหกิจแบบดิจิทัล ชาติสมาชิกอาเซียนสามารถจัดตั้งโครงการแลกเปลี่ยนความรู้และการฝึกอบรมระหว่างกันได้ซึ่งจะก่อให้เกิดแนวคิดใหม่ๆอุดช่องว่างทางทักษะดิจิทัลภายในกลุ่มสมาชิกหากทำเช่นนั้นได้อาเซียนก็จะพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลมูลค่า2ล้านล้านบาทได้สำเร็จก่อนปี 2030 ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียค่ะที่ระบุว่ากำลังจัดตั้งกองกำลังซึ่งมีส่วนร่วมในการสู้รบกับยูเครนไปยังเขตภูมิภาคเคิร์สโดยเตรียมการส่งรถถังและยุทโธปกรณ์ทางทหารติดตามไปที่นั่นโดยหน่วยกองกำลังที่เดินทางไปยังพื้นที่ภารกิจมีทั้งเครื่องยิงจรวดหลายลูกซึ่งเป็น BM-21 กราดปืนใหญ่ลากจูงรถถังยานพาหนะขนาดหนักยานพาหนะต่างๆซึ่งเป็นการระบุในกระทรวงที่แถลงการค่ะพร้อมกับโพสต์ภาพที่แสดงการเคลื่อนไหวของยุทโธปกรณ์ทางทหารไปยังภูมิภาคเคิร์สด้วยในเช้าวันที่ 6 สิงหาคมหน่วยยูเครนซึ่งมีทหารมากถึงพันนายพยายามยึดพื้นที่ส่วนหนึ่งของเขตซูซาภายในภูมิภาคเคิร์สตามรายงานที่ส่งถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อวันพุธโดยเสนาธิการทั่วไปวาเลรีเกราซิมอฟกองกำลังรัสเซียได้หยุดยั้งการรุกคืบของกองทัพยูเครนเข้าสู่ภูมิภาคนี้ซึ่งเกราซิมอฟย้ำว่าปฏิบัติการในภูมิภาคเคิร์สจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของยูเครนและการควบชายแดนรัฐค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยรายงานค่ะ